โย โส ภะคะวานอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสการเร หิยะถาระหัง อาโร ปิเต หิอภิปุชยา มะ สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุกขตาปันนา การภูเต ปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
หันทธานิมยันตังภะกวันตังวาจายะอภิคายิตุง ปุปภาคณมการันเจ วะพุทธานุสตินยัญจากโรมาเส ง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตา
ตังโฆ ปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโต อะภุคโต อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะ ติ
หันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส ง
พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพ เทสิโย สุชนะตังกมลังวสุ โร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเน ทัง พุทโธโย สัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธาสาหัสมิทาโส วะพุทโธ เมสามิกิสโร พุ ทโธ ทุกขสักขาตาจวิทาตาจอิตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรังชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสา มิ พุทธาเส วะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธ เมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะวัฏทายังสัตุสาสเน พุทธังเม วันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพ ปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา
กา
กายเยนะวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิกันหตุอัจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะพุทเท
หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิตาโพ วินโย หิ ติ
หันธรรมยังธรรมาภิคีติงกโรมาเส
สวากขาตตาทิคุณโย ควเสนะไสโย โย มะคะปะกะปริยติวิโมกะเพโท ธัมโม กุโลกปัตนาตถาธาริธาริ วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปา นินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสาหัสมิทาโส วะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโม ทุกขสาคาตาจะวิทาตาจะหิตัสเม ธัมมาสาหังนิยาเท มิสริรังชีวิตันจิทัง วันทันโต หังจริสา มิ ธัมมาเส วะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโม เมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนวันทายังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา
กาย
กายเยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิกันหตุอจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะธัมเม
อันธมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส ง
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจตา ริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสันติ
หันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเสง
สัทธัมมโช สุปฏิปฏิคุณาทิยุโต โยธาพิโทอริยปุคลสังฆเสโท ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง อาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆ ทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโต หังจริสา มิ สังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆ เมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะวันทายังสัตุสาสเน สังฆังเม วันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุวัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค
อันธรรมยังอติตปัจเจเวคณาปาทังพนามาเสง
อาชามยาอปัจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหสะปฏิฆาตายะ ดังสมกสวาตาตปสิริงสัพสัมปสานังปฏิฆาตายะ ยาวเทวหิริโกตินาปฏิชาทนทัง อาชามยาอปัจเวคิตวายโย ปิณปาโตปริพุโต โส เนวทวายนามัทายนามันตนายนาวิภูสนายะ ยาวเทวอิมาสกายาสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสา มิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจา ติ อาชามยาอปัจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวเทวสิตัสสะปฏิฆา ตายะ อุณหสปฏิฆาตายะ ดังสมกสวาทาตปสิริงสัพพสัมภสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานา รามทัง อาชามยาอปจเวคิตวายโยคิลานะปัจจยาเพสัชชาปริคาโรปริพุตโต โส ยาวะเทวะอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาพยาปัชชาปรมตายา ติ
หันธรรมยังอุทิศนาคาทายโย พนามาเสง
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรา อาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาราชอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา
ยา
ยาโมมิตามนุสาจะมาชตาเวริกาปิจา สัพเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ขิปาหังสุลเพเจวตันหุปาทานเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวยัตถชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเม พุทโธทีปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตโม นาโทปเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังลพันตุมา
อันธรรมยังอภินหปัจเวคณปาทังพนามาเสง
ชาราธัมโมหิชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น กัมมัสสะโกหิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะ เราต้องทำอาการกิริยานั้นๆบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า อาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีกรรมเป็นของตัว เราทำดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่ว บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรายินดีในที่สงัดหรือไม่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า คุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขิน ในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในการภายหลัง